มาดูคุณพ่อคุณแม่หัวใจสลายแล้วค่ะ เพราะว่าพาลูกชายนะคะ อายุแค่ หนึ่ง ปี หก เดือน ก็ไปฉีดยาที่มันเป็นยาขั้นพื้นฐานที่โรง
ค่ะ
ครับ
พยาบาล แต่ปรากฏว่าพอกลับมาที่บ้านแล้ว ลูกเสียชีวิตค่ะ นายคชพักกับนางสาวนิโรบลสองสามีภรรยานะคะ เดินทางเข้าร้องเรียนกับมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม เพื่อขอให้ช่วยเหลือติดตามกรณีการเสียชีวิตของลูกชายวัยหนึ่งขวบหกเดือน หลังจากไปฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักคอตีบและไอกรน ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน ทั้งสองคนเล่าแบบนี้เช้า สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ครอบครัวพาลูกชายไปฉีดวัคซีนพื้นฐานเป็นเข็มที่สามที่โรงพยาบาล แต่พอมาถึงช่วงเย็นๆ
ครับ
ลูกนอนหลับแล้วเสียชีวิตค่ะ
เอ๊ะจริงๆก็แค่ฉีดวัคซีนถูกไหมฮะคุณผู้ชมที่เป็นพื้นฐานทั่วไปด้วย
โอ้โฮ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทางโรงพยาบาลนะครับก็ปฏิเสธว่าการเสียชีวิตของลูกเนี่ยไม่เกี่ยวกับวัคซีนที่ฉีดไป แล้วก็อ้างบอกว่าเด็กเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว แต่ทีนี้พ่อกับแม่เนี่ยขอดูเอกสารหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลไม่ยอมให้ดูนะครับ พอไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ท่าวังผา เพื่อขอให้ดำเนินคดีกับคนที่ฉีดวัคซีนให้ลูก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าเป็นพยาบาลจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าคดีไม่มีความคืบหน้า จนถึงตอนนี้เนี่ยเรื่องผ่านมา แปด เดือนแล้วคุณผู้ชมครับ เยียวยาครอบครัวนะได้รับจากสสจ.น่านมา สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ
ติดใจครับ อยากอยากให้ช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาสื่อไปสัมภาษณ์ก็หนีสื่ออย่างเงี้ยครับ
คือไม่ให้สื่อสัมภาษณ์พอพอสื่อเข้าเข้าไปแล้วคือ หนี อันนี้ก็ ไม่ใช่แล้วนะคะ
ผมว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนแต่ยังไงอ่ะวัคซีนเป็นตัวกระตุ้นให้น้องเสียแน่นอนครับ
พ่อเชื่ออย่างนั้นแน่นอน
ใช่ครับ
ก็เลยพยายามเดินหน้าหาคำตอบเรื่องนี้
ใช่ครับ
คำตอบ
แต่จนถึงวันนี้
ครับ
ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าจริงๆคุณพ่อคุณแม่เคยร้องเรียนก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ตอนเกิดเรื่องใหม่ๆ ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอชลน่านศรีแก้วเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะ
ครับ
ก็ออกมาบอกว่าต้องรอผลการชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตของเด็ก เพื่อประกอบการสอบสวนโรคโดยกรมควบคุมโรคนะคะ แต่จากวันนั้นมาวันนี้ แปด เดือนกว่าแล้วอ่ะมันก็ยังไม่ชัดเจนเลยค่ะก็เปลี่ยนรัฐมนตรีแล้วด้วยนะเนี่ยคงต้องฝากไปถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขคนปัจจุบัน
นั่นน่ะสิ ครับ
ช่วยติดตามหน่อยค่ะสืบหาความจริงใจเขาใจเราลูกเขาทั้งคนแล้วมาเสียชีวิตลงแบบนี้นะคะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ